ตอนที่ 1 เงาปริศนาใต้ร่มไม้ ในช่วงบ่ายของวันที่อากาศอบอ้าวนักข่าวหนุ่ม พิชขับรถกระบะเช่าคันเล็กผ่านถนนคดเคี้ยวขึ้นเขาสองข้างทางที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ที่ยืนต้นอย่างสง่างาม เสียงนกร้องแทรกกับเสียงลมที่พัดผ่าน ทำให้พิชอดไม่ได้ที่จะลดกระจกรถลงเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์พร้อมกับคิดในใจว่า ชีวิตในกรุงเทพไม่เคยให้ความสงบแบบนี้เลย พิชคิดในใจก่อนที่เขาจะเหลือบมองแผนที่กระดาษที่วางอยู่บนเบาะข้าง การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อพักผ่อน แต่เพื่อสืบค้นความจริงเกี่ยวกับการบุกรุกป่าในพื้นที่ที่เป็นข่าวลือมานาน เมื่อเขามาถึงหมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งเป็นจุดหมายแรกพิชก็สังเกตเห็นความเงียบสงัดที่ผิดปกติชาวบ้านดูหลีกเลี่ยงการพูดคุย และพยายามไม่สบตากับเขาเขาเดินตรงไปที่ร้านขายของชำเล็กๆ ซึ่งเป็นจุดเดียวที่ดูมีความเคลื่อนไหว สวัสดีครับพี่ผมมาจากกรุงเทพอยากสอบถามเรื่องการบุกรุกป่าแถวนี้ พิชกล่าวพร้อมยิ้มอย่างเป็นมิตรแต่เจ้าของร้านกลับมองซ้ายมองขวาก่อนกระซิบเบาๆ อย่าพูดเรื่องนี้เสียงดังพวกเขาอาจจะได้ยิน คำพูดของเจ้าของร้านทำให้พิชขมวดคิ้ว ด้วยความสงสัยแต่ยังไม่ทันที่จะถามต่อเสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ดังขึ้นจากทางด้านหลังกลุ่มชายฉกรรจ์3คนในชุดเสื้อดำจอดรถตรงหน้าร้าน และมองพิชด้วยสายตาไม่เป็นมิตร นักข่าวหรอ ชายคนหนึ่งถามเสียงเรียบแต่แฝงไปด้วยความกดดัน พิชพยายามเก็บความตื่นเต้นและตอบกลับอย่างใจเย็น ใช่ครับผมมาหาข้อมูลเรื่องการอนุรักษ์ป่า หนึ่งในชายฉกรรจ์หัวเราะเบาๆก่อนพูด อย่ายุ่งกับเรื่องที่ไม่ใช่ของนายจะดีกว่า สถานการณ์เริ่มตึงเครียดก่อนที่เสียงฝีเท้า จะดังมาจากด้านหลังชายฉกรรจ์ทุกคนพิชมองเห็นชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งใบหน้าคมเข้มแต่หน้ามองเดินเข้ามา พวกนายมาทำอะไรที่นี่ เสียงนั้นหนักแน่นแต่ไม่ดังจนเกินไป กลุ่มชายฉกรรจ์ชะงักไปเล็กน้อยก่อนที่หนึ่งในนั้นจะตอบ ไม่เกี่ยวกับแกภูผา ชายหนุ่มที่ชื่อภูผาก้าวเข้ามาใกล้พร้อมจ้องตาพวกเขา ถ้าไม่เกี่ยวกับฉันก็อย่ามาขู่ชาวบ้านที่นี่ ไปซะ หลังจากเผชิญหน้ากันไม่กี่วินาทีกลุ่มชายฉกรรจ์จึงขี่มอเตอร์ไซค์จากไปทิ้งให้พิชยืนอึ้งอยู่ คุณปลอดภัยดีนะครับ ภูผาหันมาถามพลางสำรวจพิชด้วยสายตา ขอบคุณมากครับ พิชตอบอย่างงงๆ ภูผายิ้มบางๆก่อนพูด ถ้าคุณอยากรู้เรื่องการบุกรุกป่าคุณควรเริ่มจากการสร้างความไว้วางใจกับคนที่นี่ก่อน พิชมองชายหนุ่มตรงหน้าด้วยความสงสัยแต่ลึกๆก็รู้สึกได้ว่าภูผาอาจเป็น กุญแจสำคัญในการสืบสวนครั้งนี้ โปรดติดตามตอนต่อไปกับนิยายเสียงร่มไม้ใต้เงารัก